ฮ้อน ฮ้อน สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องวันนี้ก็พบกับช่อง เอา สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บเข้ากับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์ได้พี่น้องพี่น้อง ยายทิพย์พามาแกง แกงบวดอ่ามันหวานญี่ปุ่นพี่น้อง เมนูง่ายๆสไตล์ยายทิพย์พี่น้องจ้ะเครื่องก็บ่มีหยังหลายมีน้ำตาลมีอ่ากะทิชาวเกาะนะคะ กะทิสำเร็จแล้วก็เกลือป่นค่ะแค่นี้เองนะคะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องยายก็สิมาปอกเปลือกมันก่อนพี่น้อง มันหวานญี่ปุ่นพี่น้อง ยายคืออยากไหมพี่น้อง กินตำบักหุ่งเผ็ดๆแล้วก็มากินของหวานสุดท้ายตบตูดพี่น้องโอ้ยแซ่บ ปอกเปลือกออกก่อน เมนูง่ายๆสไตล์ยายทิพย์ มือยายก็ดำไปนำ แหล่ปื้อๆอยู่ <laughs> เอ้ยมันง่ายๆสไตล์ยายทิพย์อีหลีนะพี่น้อง <laughs> คืออยากเฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยผู้ใดผู้ใดเฮ็ดเป็นนั่น เม่นมาบอกยายแหน่เด้อยายเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้องตอนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แหล่ เฮ็ดไปนำแหล่ไปนำนี่ดำปื้อๆอยู่ ไม่ท่าเลยสูตรนี้น่ะ น้อง ดำปื้อๆเลย <laughs> จะเบิ่งนิ้วมือยายได้พี่น้อง <laughs> มือคนดุคนหมั่นเป็นแบบนี้แหละแต่ว่านี่แหละมือคนดุคนหมั่น <laughs> มือคนดุคนหมั่นพี่น้องเอ้ย มือเวียกมืองาน หิวหิวแล้ว รีบทำจะได้เสร็จเร็วๆ พี่น้องยายก็หั่นเรียบร้อยแล้วเอามาต้มกันเลยพี่น้อง ต้มกันเลยนะจ๊ะ เปิดไฟก่อนนะจ๊ะก่อนอื่น ก็จะใส่ อันนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำน้ำจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมันจะติดหม้อ พอก่อนนะคะ ยายก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย นะ เคี่ยวกะทิก่อนพี่น้อง ให้มันแตกมันจักหน่อยก่อน ซ้ำนี่ก็หิวแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินแล้ว เราก็จะใส่เคี่ยวน้ำตาลลงไปเลยพี่น้อง แค่ที่ใส่น้ำตาลลงไปเลย พอก่อนนะคะ จะหวานเกินไป ใส่ไปแรงๆเลย ที่ลงไปหมดเลยค่ะ เอาก็มาเติมน้ำลงไปอีกพี่น้อง ใส่น้ำลงไปอีก ตามความพอใจของเราว่าจะ น้ำพอดีซ้ำใดพี่น้อง พ่อพี่น้องซ้ำนี้ <coughs> ยายก็จะใส่มันลงไปเลยนะคะพี่น้อง มันที่ยายหั่นไว้ ใส่ลงไปเลย พอใส่มันลงไปแล้วอ้าวรอให้เดือดค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง ดูกันเลย สุกแล้วพี่น้อง มาเสิร์ฟกันเลยพี่น้อง ยายปิดไฟก่อน มาพี่น้อง บวดมันยายกับสุกเรียบร้อยแล้วมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ดูหน้าตาสิคะ น่ากินไหมคะพี่น้อง มามาพี่น้องกินน้ำกัน ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ยายทิพย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมเด้อ น้องจ๋า เห็นไหม บวดมันยายสุดยอดเลยนะคะ ห่อน ห่อน พี่น้อง อร่อยค่ะเยี่ยม แซ่บพี่น้อง ห่อน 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 พี่น้อง อร่อยค่ะเยี่ยม แซ่บพี่น้อง ห่อน ห่อน